สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาลุยใส่เบ็ดกันคือเก่าครับพี่น้อง กับหมายข้างบ้านครับพี่น้องเหยื่อใส้เดือน <coughs> กับหมายนี้ครับหมายข้างบ้าน ไม่ได้ใส่มาเป็นเดือนแล้วครับ ไอตอนช่วงใหม่ๆปลามันขึ้นมาอยู่ใหม่ๆติดดีมากเลยครับตรงนี้ มีแต่ปลาดุกตัวเท่าแขน ตอนนี้ไม่รู้ว่า ยังจะมีปลาอยู่ไหมกลัวมันขึ้นไปทางอื่นหมดแล้ว นี่หลังจากไม่ได้ใส่มาเป็นเดือนครับ ตรงนี้หมายนี้ โอเคเดี๋ยวไปลุยใส่กันเลยครับพี่น้อง ป่ารกมากเลยครับนี่ <laughs> นี่คันเทนานะครับนี่มีแต่ต้น นี่เลย <coughs> โอ้โหรกทึบมากเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมลุยลงมาใส่ ลึกๆหน่อย มันติดถนนเกินครับพี่น้อง นี่เป็นนาลึกครับน้ำมันยังอยู่เยอะ ใช้ได้อยู่ครับน้ำ ใช้เหยื่อใส้เดือนครับไม่ได้ซื้อเขียด ไม่ได้ซื้อลูกอ๊อด มัน กูใส่แล้วมันไม่ได้ปลาครับกู ซื้อหมดแต่ตังค์เปล่าๆใช้ไส้เดือนนี่แหละครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าหมายนี้ปลาจะยังอยู่ไหมพี่น้อง หมายข้างบ้านโอ้โหข้าวสูงสูง ท่วมหัวเลยครับพี่น้อง หญ้าก็เยอะตามกันเทนา ต้องลุยเอา เราลุ้นกันครับว่าหมายนี้ผมจะ คือบอกพี่น้อง หมายข้างบ้านประมาณ3 นาครับตรงนี้ มีอยู่3 นาที่ว่ามีน้ำพอใส่ ไม่รู้ปลายังอยู่ไหม แต่ตรงนี้เบื่ออย่างเดียวตอนคืนตอนยามเบ็ดหมาชอบเห่า หมาเจ้าของนี่แหละครับชอบเห่า เสียงดัง แดด4 โมงแดดจ้าเลย4 โมงเย็น แต่ได้ยินเสียงปลาช่อนมัน กระพือน้ำอยู่พึบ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 มือ เสียงอยู่ มันจะโดนไหมไส้เดือน พอลุ้นกันครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่มาได้ประมาณ 20 หลังแล้ว เดี๋ยวจะข้ามลวดไปใส่ฝั่งนู้นครับพี่น้อง เดินอ้อมบ้านไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นครับ มีสระมีคลองครับเผื่อปลามันอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็ใส่ประมาณ 20 หลัง น้ำแห้งหมดเลย น้ำไม่ค่อยมีครับพี่น้อง มีแต่หญ้าเลยครับ น้ำมันแห้งๆอย่างเงี้ย ใส่ทิ้งๆไว้เผื่อปลาไหลเข้า เหมือนได้ยินเสียงปลา โอ้ปลามันดึงพี่น้อง เสียงปลาเลยเนาะ เมื่อกี้เสียงปลามันดึงเบ็ดอยู่มือ เขาไม่ได้ทำนาครับ ลองเข้าไปใส่ดูสักหลังที่เผื่อปลา มันขึ้นจากฝั่งนี้ไป ไปเสียบไว้แล้วสักหลังหนึ่งเล่นๆ ไม่แน่เผื่อปลามันขึ้นข้ามถนนมาฝั่งนี้ ก็ใส่ทิ้งๆไว้สักหลังนะ เผื่อปลามันมาฝั่งนี้ มองนี้แหละ เดินข้ามฝั่งมาฝั่งนี้แล้วครับ ทำเลดีครับตรงนี้นี่มีคลองมี สระด้วย ปลาน่าจะขึ้นไปอยู่ฝั่งนี้ เพราะไม่เคยมีใครใส่ด้วยครับตรงนี้ เราจะใส่เข้าไปใส่จักหน่อยละ เพราะเดี๋ยวโดนปลาเลี้ยงเขาขึ้นมาฝั่งนู้นด้วย ใส่แต่โซนนี้นิดๆหน่อยๆพอ ก็เบ็ดก็จะหมดแล้วเหลือแค่ประมาณ10 กว่าหลัง เนี่ยน้ำแห้งหมดแล้วครับ ไม่ค่อยที่จะมีน้ำเท่าไหร่ มีเป็นบางมุมเฉยๆ นี่มันใส่แต่หัวเว้นนะครับพี่น้อง เปิดทางไว้ก่อนแล้วช่วง ประมาณ18ช่วงเย็นๆค่อยมาเดินเติมเหยื่ออีกรอบหนึ่ง นี่เรามาเดิน เปิดทางไว้ก่อนมันจะได้ รู้ว่าเราใส่ตรงไหนบ้าง น้ำแห้งหมดเลยน้ำแห้งๆ นี่ นาเนี่ยน้ำเยอะ เอามุมนี้เลย ตัดหญ้าให้สวยๆ อย่างนี้ด้วย ครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เจ้าของเขามาเกี่ยวหญ้าพอดี ตำรวจ ตำรวจ บอกแล้วว่าขโมยปลาด้วยครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวช่วงประมาณค่ำๆ ประมาณ 18 กว่าๆ แล้วค่อยมาเติมเหยื่ออีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง อ่ะ โอเค ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไม่รู้จะคือหรือเปล่า หมายนี้ เดี๋ยวรอชมผลงานครับ ว่าคืนนี้จะมีแต้มหรือเปล่าพี่น้อง อ่ะ รอมาลุ้นกันครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเรา เขียวชอุ่มครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง